สวัสดีพี่น้อง เอ้ยไม่มีอะไรมากมายวันนี้ ไปเรื่อง เอ่อทำ ไอ้ธนาคารอะบะไอ้เข้าไปดูยอดเงินไม่ได้อะไรไม่ได้ ก็เลยไป เขาบอกว่าให้โทร เขาไม่ให้เหมือนแต่ก่อนแล้ว พินก็ไม่เคยรู้ไม่เคยอะไร มีแต่ไปแต่ไปอย่างเดียว ก็ไม่ได้ก็วันนี้ก็ไม่เสร็จ นะ แล้วก็ ก็ จะไปเจาะเลือด ก็ทีนี้เขาบอกให้โทรอีก เออ เนาะ งานนี้มีแต่โทรแต่โทร เขาก็เลย เอากระดาษมาให้ เอ้ กระดาษอันนี้มันมีเบอร์โทร อันนี้ ที่เขามี เพราะว่า พินต้องเจาะดู ยาที่พินกินอะ ว่ากินยาไหมอะไรไหม เพราะว่าถ้าไม่ไม่กิน มันจะขึ้น เกล็ดเลือด เขาจะดูที่เลือดเนี่ย มันจะบอกมาทุกอย่าง พินก็เลยโอเค เนาะ เนี่ยอยู่เมืองนอกอะ อะไรที่เราทำไม่เป็น ก็ต้องถาม ถามว่าแม่พินอ่านหนังสือออกเหรอ ไม่ออกหรอก แต่ก็พอทำได้ พอ พอจะ ได้มั่ง พูดกับเขาก็พอจะ ได้มั่ง อืม มันมีตัวยาอยู่ตัวหนึ่งที่เขาบอก กับ กับพินมาว่า ตัวยาเนี่ยมันมันแรงแล้วมันอันตราย คือมันไม่ได้ แบบเอาไปเล่นยาเสพติดได้ พูดง่ายๆเอาไปทำเป็นยาเสพติดได้ เพราะว่า หมอเขาบอกนะแล้วอย่างหนึ่ง น้องขวัญเขาก็รู้นะแม่ ตัวยาของแม่มีอยู่ตัวหนึ่งนะ แล้วก็ วันนั้นถามหมอว่า ตอนนั้นถาม ถามหมอว่าทำไมฉันจะต้องมาเจาะเลือดบ่อย ทำไม ฉันว่าคนไทยที่เขาเป็นโรคซึมเศร้าที่เขาอยู่ที่เนี่ยที่ฉันรู้จักเขาอะ เขาไม่เห็นเขาไปเจาะเลือดอย่างฉันเลย เขาก็เลยพูดหมอเขาเลยบอกว่า เธอเป็น คน ที่ จะต้องดูผล เลือดผลยา เพราะว่า เอ่อโรคซึมเศร้ามันก็มี หลายๆอย่างเนาะ อืม คือ อย่างของพี่น่ะ เป็นโรคซึมเศร้าที่แบบ ยังไงอะ ค่อนข้างรุนแรง นะ อืม หมอเขาก็ คอยใจนั่นเราอยู่เรื่อย ไม่ไม่โทรก็ ก็ จะนัดไปเจาะเลือดไปเจาะเลือดทุกครั้งก็จะคุยกัน จะถามเรื่องการกินยาเป็นยังไงอะไรยังไง ทุกครั้ง ที่หมอนัดเจาะเลือด ยาพินอะ พินก็เลยบอกหมอว่าทำไมพินกินยาปุ๊บพอสักพักหนึ่งฤทธิ์ยาออกอะ พินก็จะหลับเลยทำไม เออ แล้วแบบ พินพินบอกกับหมอว่า เออฉันฝืนฉันลองไม่นอน แบบฝืนกินยาแล้วจะไม่หลับอ่ะ คือฉันจะดูหนังดูอะไรเงี้ย ไปเรื่อยๆ มันไม่ได้อ่ะ มันต้องนอนเนาะอ่ะ มันต้องหลับอ่ะมันปวดหัวแล้วก็ เออ คือปวดหัวแล้วก็อาเจียนก็บอกหมอเนาะ อาเจียนออกมา แต่ไม่มีอาหารหรอกมันอาเจียนเป็นน้ำเขาว่าอย่างนี้บอกกับหมอบอกอาการที่ตัวเองเป็นเนาะแล้วมันเหมือนว่า พอเราบังคับ เราไม่นอนอ่ะมันบีบหัวเราแทบแตกเลย ก็เลยอ๋อ เป็นอย่างนี้เองรู้ละ หมอก็เลยอธิบายให้ฟังเขาว่า เอ่ออาการอย่างเงี้ยคือยามันบีบให้สมองเราอ่ะ ต้องนอนต้องพักผ่อนไม่ให้ไปคิดอะไรฟุ้น แบบ ซุนไม่ให้คิดอะไรมากมายอ่ะคือ ถ้าพินพูดอะไรไม่ถูกขออภัยด้วยเพราะตอนนี้พินก็สับสนวุ่นวายกับสมองตัวเองเนาะ พูดไม่ถูก พูดข้างหน้าไปข้างหลังข้างหลังไปข้างหน้าไปหมดสับสน แล้วก็อืม หมอก็ เลยพูดบอกพินว่าพยายามอย่าคิดอะไรมากให้นอน อืม แล้วพินก็เลยถามหมอว่า ฉันลอง ฉันยอมรับเลยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่หมอตรวจไม่เจอ ว่าฉันไม่กินยา ฉันลองไม่กินยา แล้ว ฉันยังไม่นอนเลย ตีหนึ่งก็แล้ว ก็ยังไม่นอน ตีสองก็แล้ว ก็ยังไม่นอน ยังไม่หลับเลย จะมาหลับทีก็ มันจะหมด หมดฤทธิ์ตอนเกือบ เกือบแจ้งอ่ะ เออพอเราละฉันหลับ ฉันก็หลับได้นิดเดียวแล้วฉันก็ตื่นอีก ฉันลองไม่กินยาทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเนาะ บอกหมอหมอบอก <laughs> อย่าทำอย่างนี้อีก หมอเลยว่า ถ้าเธอทำอย่างนี้อีก ฉันก็จะให้เธอมานอนโรงพยาบาล จะบอกไม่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 ฉันทำครั้งเดียว ฉันลอง ฉันลองครั้งเดียว หมอก็บอกดีแล้วล่ะ อย่าทำอีก ครั้งเดียวก็โอเค แต่ครั้งต่อไปห้ามทำ ห้ามทำอีก ให้กินยายาตามที่หมอเขียนให้ไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวพินไปหยิบยาให้ดูนะคะ ซึ่งที่แต่ก่อนนี้พินก็ ยาพินอ่ะ เออ เมื่อก่อนเนี้ยพินพินมาจัดเองนะใส่กล่องนะ จะจัดใส่กล่องบางทีก็แต่ก่อนนี้ก็ลูกสาวเขาทำให้เป็นตัวตัวอย่างแล้วเราก็ทำเองใส่กล่องทีนี้ไปมา หมอเขาเลยทำอย่างนี้ให้เราเป็น เป็นแพ็คคู่นะนะคือแบบ อ่า ยานี้ ยาเนี่ย อ่า ไอยาชุดเนี้ย ที่มีสามเม็ดเนี่ย เห็นไหมปะคะ ที่มีสามเม็ดเนี่ย เอาไปผสมกับ พวกที่เล่น อ่า ยาเสพติด มันจะ สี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 น้ำตาลเนี่ย สีเนี้ยจะแรง แรงมากๆ เพราะว่าทำให้พินหลับ มันบีบเส้นประสาทพิน บีบเส้นประสาทพิน พอบีบนั่นๆเข้าเราฝืนไม่ได้ เราต้องนอนน่ะ หลับ นั่นแหละเขาบอกว่ายาเนี้ยมันทำให้ เส้นประสาทเรา อืม เรื่องนี้พินก็บอกว่าหมอ ฉันขอเปลี่ยนยาได้ไหม แบบตอนนี้ฉันรู้สึกว่าตัวฉันเริ่มดีขึ้น หมอบอกไม่ได้ไม่ได้ เธอต้องกินไปตลอด ตลอดชีวิตของเธอ ทำไม ทำไมแม่พินถึงรู้อะไรเงี้ยนะ ก็คือมันมีคนไทยเขาพี่คนไทยเขาแปลให้ค่ะ เขาเป็นล่ามให้ แต่ว่าล่ามทางโทรศัพท์ ไอ้ยายาที่มีอยู่ห้าเม็ดเนี่ย ก็คือกินตอนเช้า อันนี้ ตอนเช้าให้เรา เอ่อเขาเรียกว่า ทะเลโล่งให้เรา ทะเลโล่ง ให้เราเย็นขึ้นน่ะคือให้ใจเย็นๆขึ้นแบบไม่ให้ ไม่ให้รีบไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ถ้าแม่พินพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเอ่อบางทีสับสนกับภาษาไทยกับภาษาสวีเดนเนาะ มันมันบลันนะ คือเอาผสมผสานกัน อืม หมอเขาบอกว่า ต้อง ยาตอนเช้าคือให้เราแบบไม่ให้เราสเตฟ้าคือแบบ ไม่ให้เรา คิดนู่นคิดนี่เร่งนู่นเร่งนี่อะไรอย่างงี้ ถ้ากินยาตัวนี้เราจะแบบไปเรื่อยๆของเรา อืม หมอก็บอกงี้เนาะ แต่ว่าพิล กินข้าวก็กินมื้อเดียวนั่นนี่อ้วนจน โอ้ แขนขาใหญ่ไปหมด อ้วนเพราะว่าตั้งแต่กินยาเนี่ยแหละ เอาเมื่อก่อนนี้ ยาไม่ใช่แบบนี้ ตอนที่พินป่วยใหม่ๆอ่ะพินไม่ได้ยาแบบนี้ เอ่อพินก็ไม่อ้วน แต่พอ อยู่นานไปหมอเขาเปลี่ยนยา เพราะว่า ยา ยาตัวนั้นนั้นนะพินไม่ได้ผลกับพิน ที่เขาเปลี่ยนเพราะเขาไปเอาเอาพินไปนอนที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง เอาไปนอนแล้วก็ทดลองดู คือ ว่ายาตัวไหนที่มันสามารถทำให้ ให้พิน ได้พักผ่อนได้อะไรมั่งอืม ก็เลยได้พินก็ได้พักผ่อนอืมก็ดีหมอเขาเปลี่ยนแล้วก็พินก็ได้หลับ เพราะตอนนั้นก็เป็นยานอนหลับเหมือนกันแหละนะแต่ว่า ไม่ได้แรงแบบแบบปัจจุบันนี้ อันนี้คือสุดท้ายแล้วแรงที่สุด หมอเขา พินก็ลืมไม่รู้ว่าชื่อยาอะไรชื่อตัวยาอะไรถามว่ามีใบ นั่นยาไม่มีแต่ว่า พินก็ไม่รู้ ว่ายามันชื่ออะไร มันก็มีตัวอยู่มีใบบอกว่าตัวยาอยู่ แต่ว่า เดี๋ยวไว้ ไว้พินจะถาม ถามพี่คนที่เขาแปล ตัวยาที่พินกินอ่ะมันมันหมายความว่ายังไงอะไรยังไงนะ มันมันแบบว่า ทำไมว่า ง่วงนอนทำไมว่าเอาไปผสมกับ ยาเสพติดอะไรเงี้ย นี่ยังไม่ได้กินตอนเช้าเพราะว่า ภาษา จะไปเจาะเลือดตั้งใจจะไปเจาะ ทีนี้ก็เลย ยาตอนเช้า ก็เลยไม่กินเพราะว่าหมอเขาบอกว่าถ้าถ้าว่า มาเจาะเลือดห้ามกินยาตอนเช้าแต่ ยากลางคืนต้องกิน ตอนเช้าห้ามกิน หญิงก็เลยไม่กินก็ไป เนี่ยเดี๋ยวเรากินเอาน้ำมาละเดี๋ยวกินยาก่อน พินกินอันไหนพินก็ติ๊กไว้ติ๊กไว้ทุกวันทุกวัน ยา พื้นที่ห้าเม็ดเบื่อแล้ว ตอนเช้าห้าเม็ดตอนกลางคืนสามเม็ด บางวันนะ เหมือนก็คอมันแข็ง มันกินยามากเกินหรือเปล่าไม่รู้ มันเลยอยากจะละ แบบไม่อยากกลืนอ่ะ มันจะเอาออกให้ได้ แต่ก็ต้อง กลืน ฝนก็ตกได้ตกดี ถ้าไม่กินถ้าไม่กิน เดี๋ยวหมอเขาก็ให้เราไปนอนโรงพยาบาล ก็เลยว่าต้องกิน ไม่อยากไปนอนโรงพยาบาล เพราะว่าเบื่อ ไอ้ที่เบื่อเพราะมองไปทางไหนก็มีแต่คนป่วยคนป่วย อยู่รอบเลย แต่พอถ้าคนโรคซึมเศร้าเขาจะให้ไปอีกแผนกหนึ่ง ประมาณนี้เนาะให้ไปนอนอีก ห้อง โรคซึมเศร้าแต่ยอมรับอยู่เมืองนอกนี่เขานอนห้องใครห้องมัน เขาจะมีห้องให้นอน ห้องใครห้องมัน ไม่ไม่นอกจากว่าเออมันไหนที่ว่าคนป่วยมันเต็ม เขาถึงจะมา ถามเราว่าอนุญาตให้คนนี้มานอนกับเธอได้ไหมอะไรไหม ถ้าเขาบอกว่าได้ก็โอเคถ้าเราบอกว่าได้เขาก็โอเคเขาก็ให้ ให้คนนั้นมานอนแต่ถ้าเราบอกไม่ได้เขาก็ไม่นั่นนะเขาไม่ให้มานอนนะ พี่ก็เพิ่งจะรู้ว่าที่นี่เขาเป็นระเบียบดีชอบอยู่ เนาะเออก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ เดี๋ยว พินว่าจะพักผ่อนสักนิดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปทำอะไรกินเนาะ ทำอะไรกินก็ ก็คงไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอกค่ะ เพราะว่า กินกับข้าวเก่า นะคะ งั้นก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ